เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นันทรัตน์ นามบุรี คณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา พร้อมด้วยผู้บริหารคณาจารย์ และบุคลากร ร่วมพิธีวางพานพุ่ม ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันราชภัฏประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนของพระราชา ข้าของแผ่นดิน ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปี โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมบัติโยธาทิพย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เป็นประธานในครั้งนี้ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงพระคุณโปรดเกล้ากรุณา พระราชทานนามสถาบันราชภัฏแก่วิทยาลัยครูทั่ว และพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติให้คณาจารย์ และบุคลากร ณ หอประชุมหลังเล็ก มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา